เมื่อนี้ผมอยู่บริเวณของตลาดนัดโคกระบือนะครับพี่น้องครับตลาดนัดโคกระบือแยกส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษโอ้ยมื้อนี้นี่ พ่อค้างัวพ่อค้าควายคนมาเบิงงัวเบิงควายหลายแห่งพี่น้องเบิงรถจอดเต็มเลยนะครับ พาทุกท่านมาเบิงเพิ่นขยายถนนนะครับถนนเส้นนี้แหละครับ เส้นจากแยกส้มป่อยน้อยสิไปยังอำเภอ รัตนบุรีนะครับหรือว่าไปทั้งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับพี่น้องนี่ เพิ่นขยายเป็น4 เลนนะครับ จากแยกส้มป่อยน้อยนะครับพี่น้องครับ บริเวณนี้จากแยกส้มป่อยน้อยจะไปยังอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ เพิ่นแยกเพิ่นสีขยายเป็น4 เลนครับพี่น้องครับเบิ่งครับบรรยากาศ แถวนี้เพิ่นปลูกหญ้าขายนะครับพี่น้องครับ นี่ตลาดนัดโคกระบือเพิ่นได้ปลูกหญ้าขายกัน ตอนนี้ถนนกำลังสิขยายเป็น4 เลนแล้วครับพี่น้องครับ เพิ่มความสะดวกสบายครับพี่น้องครับ ข้างหน้าก็เป็นแยกส้มป่อยน้อยครับพี่น้องแยกส้มป่อยน้อยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ ผมขับรถมาจากฝั่ง อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับมาจากตลาดนัดโคกระบือครับพี่น้อง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับแยกส้มป่อยน้อยนะครับ ซื้อแยกเพิ่นว่าแยกส้มป่อยน้อยนะครับพี่น้องครับ บริเวณนี้ ทางนี้ก็ไปอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ทางนี้ก็เขาเมืองศรีสะเกษนะครับทางนี้ก็ไปอำเภอ ราศีสไลนะครับพี่น้องครับทางนี้ นี่คือบริเวณของแยกส้มป่อยน้อยครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ